นายกรัฐมนตรีเผย พอใจภาพรวมของเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา หลังจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงภาคการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์โดยระบุว่าปีนี้มีประชาชนเดินทางมา ด้วยระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมีความพร้อม รวดเร็ว โดยเฉพาะการจัดงานมหาสงกรานต์ที่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากกว่าปีที่แล้ว และหลายสื่อยกให้มหาสงกรานต์ของไทยเป็นระดับ World Class Event
การการจัดงานมหาสงกรานต์ สองห้าหกเจ็ด ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากกว่าหลายปีที่ผ่านมา หลายสื่อยกให้เป็น World Class Event นะครับ แล้วก็มีการสั่งการว่าให้ขอให้ทางทททและกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาให้ดำเนินการต่อเรื่องในช่วง ครึ่งหลังของเดือนเมษายนนี้ เพราะยังมีเทศกาลหลายยังมีเทศกาลที่พัทยาอะไรอีกหลายๆอย่าง ซึ่งต้องทำงานกันต่อไปนะครับ